สวัสดีครับ วันนี้ผมหลงไปเที่ยวที่โตเกียวมา บอกเลยว่าครั้งนี้ไม่ได้ไปเที่ยวแบบราบรื่นแน่นอนครับด้วยความที่ตัวผมเนี่ยเคยไปโตเกียวมาแล้วช่วงก่อนโควิดนะ ครั้งนั้นก็ได้ไปกับทัวร์ครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้จักแล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมากมายเนาะเขาพาไปเที่ยวไหนก็ไปที่นั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าต้องดูอะไร ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรทำให้คราวนั้นนะผมพลาดอะไรไปหลายๆอย่างเลยนะครับ แต่ว่าการมาสัมผัสบรรยากาศที่ญี่ปุ่นในครั้งนั้นนะขอแค่ครั้งเดียวเลยนะครับ คุณจะไม่มีวันลืมเลยว่าประเทศนี้มีอะไร ทั้งธรรมชาติที่สวยงาม อาหาร ขนม ทุกมุมถนนเนี่ยมีของกินแน่นอนครับ เมืองที่น่ารัก คนที่น่ารัก ทุกอย่างเนี่ยมันทำให้ผมต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง แล้วในวันนี้เราก็ได้กลับมาเยือนประเทศญี่ปุ่นกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ตอนที่ผมไปเนี่ยผมเดินทางด้วยสายการบินซิปแอร์นะ ซึ่งเป็นสายการบินเปิดใหม่ เปิดได้ไม่นานครับ เครื่องก็เลยดูใหม่มากๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ถูกกว่าสายการบินที่คนไทยชอบบินหลายสายการบินเลยครับ แต่ว่าสายการบินนี้จะพิเศษหน่อยก็คือเขามี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีบนเครื่องได้ด้วยเนาะ ตอนนี้ผมไปเป็นช่วงเมษาปี 2566 เนาะ ซึ่งมันยังต้องมาลงทะเบียน Visit Japan มาล่วงหน้าครับ สำหรับวิธีกรอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบคลิปอธิบายไว้ที่ด้านล่างนะครับ ช่องนี้เขาอธิบายได้ดีมากเลยอ่ะพอมาถึงแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ แค่ยื่นพาสปอร์ตแล้วก็ QR code ที่เรากรอกไว้ล่วงหน้าเนี่ยให้ตม.ได้เลยตม.เขาก็จะไม่ถามอะไรเลยครับ แล้วก็ปล่อยเราผ่านเข้าไปได้เลย ง่ายนิดเดียวเอง เราก็มาถึงแล้วครับกับประเทศญี่ปุ่นสำหรับที่แรกที่เราลงไปนั่นก็คือวัดเซนโซจิ หรือถ้าเป็นคนไทยก็จะเรียกติดปากกันว่าวัดอาซากุสะนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ท่องเที่ยวหลักๆ ที่คนที่จะมาที่โตเกียวเนี่ยต้องแวะมาเพื่อขอพรหรือว่าเสี่ยงเซียมซีดูสักทีนึงครับ แต่สำหรับผมเนี่ยที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่มีของกินอร่อยอร่อยเยอะที่หนึ่งเลยครับ ใครจะเดินทางมาที่นี่เนี่ยก็จะสามารถเดินทางด้วยการใช้รถไฟฟ้าใต้ดินเนาะสายสีส้มกินซ่าลายนะลงที่สถานี G19 ครับเดินตามผู้คนจำนวนมากไปได้เลยครับเพราะว่าทุกคนมาที่เดียวกัน จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับจุดถ่ายรูปหลักๆเนี่ยก็จะเป็นโคมสีแดงอันใหญ่อันนี้ครับซึ่งแนะนำว่ามันจะมีคนค่อนข้างเยอะนะสำหรับอันข้างหน้าสุดนะครับให้เดินเข้ามาอันข้างในครับจะมีคนน้อยกว่านิดหน่อยเนาะแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้สวยกว่าด้วยครับแล้วศาลเจ้าข้างในก็จะเป็นธีมสีแดงๆเนาะถ้าแต่งตัวมาดีๆครับเป็นมุมถ่ายรูปที่โดดเด่นแล้วก็น่าสนใจหลายมุมเลย ส่วนร้านอาหารเนี่ยก็จะอยู่ริมทางครับมีตามซอยเล็กซอยน้อยไปหมดเลย สิ่งนึงที่ควรรู้ตามมารยาทของคนญี่ปุ่นนะฮะว่าเขาเนี่ยจะไม่เดินกินกันนะ เวลาซื้อขนมจากร้านไหนเนี่ยก็ควรจะหาที่นั่งทานแล้วก็ทิ้งขยะที่ร้านนั้นได้เลย เพราะว่ามันไม่มีถังขยะสาธารณะเลยครับเราอาจจะต้องถือจนไปทิ้งที่โรงแรมเลยครับถ้ากินเสร็จแล้วก็ทิ้งที่นั่นได้เลยเนาะแล้วก็ถ้าหามุมดีๆนะครับเราจะสามารถถ่ายรูปกับโตเกียวทาวเวอร์ได้จากบริเวณนี้เช่นเดียวกันนะ โอเค ตอนนี้เรากินจนอิ่มแล้ว เราไปเดินทางกันต่อที่ต่อไปเลยครับ อิ่มท้องแต่ว่ายังไม่ได้อิ่มใจนะครับ สำหรับที่ต่อไปที่เราลงไปมันก็คือที่ศาลเจ้าเมจิ หรือว่าชื่อเต็มๆเลยก็คือศาลเจ้าเมจิจิงกู อันนี้เนี่ยเหมือนลงเข้าไปในป่าจริงๆครับ เชื่อไหมครับว่านี่อยู่ใจกลางโตเกียวเลยนะ มันเหมือนเราเข้าไปในป่าที่มี MRT มาส่งหน้าทางเข้าอะครับ ข้างในบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นร่มเย็นมากๆครับ ล้อมด้วยป่าอากาศดีมากๆ อากาศแบบสดชื่นเลยครับสำหรับคนที่เดินทางเนี่ยสามารถมาได้หลายรูปแบบเลยนะครับ ผมใช้โตเกียวเมโทรไลน์สีเขียวเข้มชิโยดะไลน์ลงที่สถานีเมจิจินกุเมะ C03 หรือว่าถ้าใครจะมาจากฟุกุโทชินไลน์เนี่ยก็ลงที่สถานี F15 ได้เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะมาจากยามาโนเตะไลน์เนาะก็เลือกลงที่สถานีฮาราจูกุได้เช่นเดียวกันนะ เมื่อเราเดินไปถึงสวนของศาลเจ้าตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มอาคารหลายๆอาคารเลย ซึ่งสถาปัตยกรรมเนี่ยสวยมากๆครับด้วยความที่มันเป็นอาคารไม้อยู่รอบๆกับป่าสีเขียวเนี่ยมันเหมือนอาคารอ่ะเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติตรงนั้นไปเลยครับซึ่งผมมองว่าจุดๆนี้สำหรับคนรักธรรมชาติมีมุมถ่ายรูปให้เลือกเยอะมากเลยครับทั้งเสาโทริอิที่เป็นสัญลักษณ์ที่คอยเหมือนบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของศาลเจ้านะผมแนะนำเหมือนวัดอาซากุสะเลยครับมันจะมีต้นข้างหน้าสุดที่คนเยอะครับซึ่งอันนั้นอ่ะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะให้เดินเข้ามาข้างในครับมันจะมีต้นข้างในที่สภาพแวดล้อมสวยกว่าแล้วก็มันเป็นเนื้อไม้จริงๆอ่ะมันถ่ายแล้วดูสวยมากเลยครับหรือถ้าเดินมาอีกหน่อยก็จะเป็นตัวศาลเจ้านะผมเห็นคนญี่ปุ่นหลายๆครอบครัวเนี่ยเขามาถ่ายรูปครอบครัวกันนะครับน่ารักมากเลยมันน่าจะมีความหมายอะไรสำหรับเขาอยู่นะครับผมเคยได้ยินว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเคารพในเรื่องของธรรมชาติมากครับซึ่งก็ได้หลงมาเห็นด้วยตัวเองนะว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถควบรวมเป็นสิ่งเดียวกันได้ดีมากเลยครับยกตัวอย่างเช่นศาลเจ้าอันนี้เป็นต้นเนาะเขาเลือกที่จะอนุรักษ์พื้นที่ป่าตรงนี้ไว้ทั้งๆที่ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่มีมูลค่ามหาศาลเลยนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่แบบนี้อีกทั่วญี่ปุ่นเลยเนาะยังไงเดี๋ยวเราจะไปกันให้ได้ครับ ไหนๆมาถึงญี่ปุ่นแล้วเนี่ยจะไม่กินปลาดิบสดๆได้ยังไงครับต่อไปเราลงไปที่ตลาดปลาซึกิจิกันต่อเดิมทีแล้วตลาดปลานี้เป็นตลาดปลาอาหารทะเลสดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1935 แล้วอันนี้เห็นแถวยาวนี้นะมันเป็นไข่หวานม้วนเนาะต่อคิวไม่นานมากครับเพราะว่าเขาทำกันไวมากทุกคนดูแบบตั้งใจทำกันหมดเลยหน้าตาดูอาจจะไม่มีอะไรนะครับเหลี่ยมๆอย่างนี้แต่พอกินเข้าไปเนี่ยมันอธิบายไม่ถูกครับมันผสมอะไรสักอย่างอยู่อร่อย มากๆเลย แล้วก็หอมมากนะครับ นอกจากนี้ตลาดนี้ก็ยังมีของสดอื่นๆอีกมากมายให้ลองนะครับ ผมลองเดินตามคนญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งไปครับ มันเป็นร้านร้านหนึ่งเนี่ย ซึ่งจริงๆมันมีแค่คนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ไม่มีเมนูภาษาอังกฤษเลย แต่ก็ลองตามเข้าไปดูครับ แล้วสิ่งที่ผมได้ลองสั่งมามันก็คืออันนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าด้วยบรรยากาศหรือว่าเขาปรุงด้วยวัตถุดิบอะไรพิเศษอะเนาะ แต่มันอร่อยมาก อร่อยจนแบบอยากจะทุ่มเงินทั้งหมดที่มีกินต่อไปเรื่อยๆครับ แต่ว่ามันจานเดียวมันก็อิ่มมากแล้วนะครับ ผมอ่านชื่อร้านไม่ออกเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่าง บอกเลยว่าสดมากๆครับ กุ้งเนี่ยหวานเหมือนเขาชุบด้วยน้ำเชื่อมเลยครับ ก็ถือเป็นการเปิดประสบการณ์การกินซาชิมิที่อร่อยมากๆเลยหลายๆคนชอบพูดว่าสิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนมาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือการเดินถูกไหม แต่ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ครับสำหรับการเดิน ปัญหาจริงๆมันคือการกินครับ มันจะอิ่มไปในทุกๆนาทีทุกๆที่ที่เราไปเลยครับ มันมีทุกอย่างน่ากินไปหมดเลย ทั้งคาวทั้งหวานบอกเลยว่าต่อให้คุยกันไม่รู้เรื่องครับ แต่ว่าได้ของมากินเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับ โอเค เราหลงจนอิ่มกันเรียบร้อยสำหรับวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปนอนกันให้เต็มที่ แล้วเราจะลองมั่วๆออกไปนอกเมืองดูครับ ก็ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่อากาศดีแล้วกันครับ เช้าวันใหม่เราก็ตื่นขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่คาวาคุจิโกะกันแล้ว ซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายช่วงชุลมุนการเดินทางมาสำหรับการเดินทางที่ผมเลือกเนี่ยก็จะนั่งรถบัสจากสถานีชินจูกุมาเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้อยากเดินทางลำบากแล้วก็ขอแบบต่อเดียวถึงครับ แต่ว่ามันวุ่นวายนิดหน่อยนะเพราะว่ารถบัสแอบหายากอยู่ครับ มันจะอยู่ที่อาคารสถานีสำหรับรถบัสโดยเฉพาะครับ เดี๋ยวผมจะแนบตำแหน่งไว้ให้แล้วกันครับสำหรับคนที่มารูปแบบเดียวกับผม โดยที่มันสามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้นะแนะนำให้จองล่วงหน้ามาก่อนครับ เพราะมีโอกาสสูงนะครับที่รอบนั้นนะมันจะเต็มครับ เมื่อมาถึงสถานีแล้วครับเราสามารถนั่งรถเมล์ต่อไปที่รอบทะเลสาบคาวากุจิได้เลย ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าเปิดพอสมควรนะทำให้เราสามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้อย่างชัดเจนแล้วก็สวยมากๆครับภูเขาไฟฟูจิของจริงเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับใหญ่มากๆเลย คือมองจากในรูปเนี่ยมันไม่ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ว่าพอเรามาเจอของจริงเนี่ยมันแบบรู้สึกได้เลยว่าเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆของมันนั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยเมืองรอบๆมันก็เป็นเมืองที่เงียบสงบมากเลยเนาะ เหมาะสำหรับการหลีกหนีความวุ่นวายจากเมืองโตเกียวได้เป็นอย่างดีครับ แต่ว่าผมเจอคนไทยเยอะมากครับ ก็อาจจะมองว่าเป็นความวุ่นวายแบบไทยๆแทนนะครับ ผมเคยถามเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะว่าเขาเคยมาทะเลสาบนี้ไหม เขาบอกว่าทะเลสาบนี้สำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ฮิตขนาดนั้นนะครับ ในความทรงจำของเขาเนี่ยคาวาคุจิโกะเป็นพื้นที่สำหรับซ้อมเบสบอลในช่วงซัมเมอร์ของเขามากกว่าครับ ก็แปลกดีนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับอากาศมันดีมากๆเลยเนาะ เหมาะสำหรับการทำกิจกรรมกลางแจ้งมากเลยครับ จริงๆที่ท่องเที่ยวรอบทะเลสาบเนี่ยมันก็มีให้ทำหลากหลายเลยเนาะ มีพิพิธภัณฑ์ มีหอศิลป์หรือว่าล่องเรือรอบทะเลสาบเนี่ยก็ทำได้ครับ หรือว่าถ้าแบบ local หน่อยก็สามารถเดินไปเรื่อยๆ โอ้โห แค่เดินอย่างเดียวมันก็สวยมากๆแล้วเนาะ เพราะว่าเมืองมันน่ารักมากเลยครับ และที่สำคัญเนี่ยผมก็ชอบในการที่เขาอยู่กับธรรมชาติได้นะ บ้านเมืองของเขาเนี่ยเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเลย ไม่ได้มีสีโดดเด่นออกมานะครับ เขาจะเป็นสีที่มันกลืนกับธรรมชาติครับ นอกจากอยู่ด้านล่างแล้วเนี่ยเราสามารถนั่ง cable car ขึ้นมาดูวิวภูเขาด้านบนได้ด้วยนะ ซึ่งวิวข้างบนก็สวยเหมือนกันครับ แต่ตรงนี้จะแอบคนเยอะนิดนึงเนาะอาจจะต้องต่อคิวยาวหน่อยครับ หรือว่าถ้าคนประหยัดงบเนี่ยก็สามารถเดินขึ้นมาได้ครับ แต่ว่าเชื่อผมเถอะว่านั่ง cable car ดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งบรรยากาศข้างบนไว้ให้ดูกันสักนิดนึงละกัน เนื่องด้วยเรามาแบบ one day trip เนาะพอใกล้เย็นแล้วเนี่ยเราก็ต้องนั่งรถเมล์กลับมาที่สถานีคาวากุจิโกะครับซึ่งรอบสถานีเนี่ยก็มีที่ให้เที่ยวหลายๆอย่างเนาะแล้วก็มีซอยนี้ที่น่าถ่ายรูปเก็บเอาไว้มากๆครับถ้ารอจังหวะดีๆเนี่ยมันจะมีรถไฟวิ่งผ่านด้วยนะอย่าลืมไปเก็บภาพกันมาล่ะ โอเคครับ วันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วเนาะเวลาผ่านไปเร็วเหมือนรถไฟชินคันเซ็นเลยครับ วันนี้เราจะลงไปเมืองใกล้ๆกับโตเกียวนิดนึงครับ ก็คือที่จังหวัดไซตามะ เราจะไปเมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นลิตเติ้ลเอโดะกันครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเมืองที่อาคารบางหลังเนี่ยยังอนุรักษ์ไว้ตั้งแต่ 120 ปีก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราเดินทางโดยการซื้อพาสมาจากสถานีอิเคคุบุโระนะครับแล้วนั่งโทบุโทโจไลน์มา ความดีของพาสเนี่ยคือมันรวมทั้งรถไฟและก็รถบัสเลยนะ ก็เลยดีหน่อยครับไม่ต้องเดินจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะเราสามารถใช้รถบัสในเมืองได้เลยครับแต่ว่าถ้าใครไม่ซื้อเนี่ยก็สามารถใช้บัตร IC card แตะได้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตอนซื้อพาสเนี่ยครับอย่าลืมหยิบแผนที่ภาษาไทยมาด้วยครับ แผนที่เนี่ยช่วยได้มากจริงๆครับ เมื่อเรานั่งรถเมล์ออกมาจากสถานีแล้วก็จะรู้สึกถึงเมืองเก่าเลยนะครับ โดยเฉพาะโซนที่เป็นย่านเมืองเก่านะครับ ก็จะมีหอระฆังที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ที่เราต้องไปกันด้วยเนาะ จุดจอดแรกครับเราไปลงกันที่วัดคิตาอินนะครับ ซึ่งในวัดเนี่ยก็จะมีส่วนของปราสาทเอโดะที่ยังหลงเหลืออยู่ครับ แต่ว่าพูดตรงๆครับว่าผมหลงครับ หาไม่เจอครับว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ ก็เลยถ่ายบรรยากาศคร่าวๆแบบนี้มาให้แทนแล้วกันนะ จากนั้นเนี่ยมันก็สามารถเดินต่อไปที่ย่านเมืองเก่าคุราซุคุริได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่าหาทำเลยครับ ถ้าขึ้นรถเมล์ได้ก็ขึ้นรถเมล์ไปเลยเนาะเขาว่ากันว่าคาวาโกเอะนั้นนะเป็นเมืองค้าขายสำคัญในยุคเอโดะครับทำให้บริเวณเนี้ยมีโกดังอยู่หลายแห่งนะ ซึ่งก็กลายเป็นร้านค้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ ในไกด์ก็บอกว่าเราสามารถเช่าชุดกิโมโนใส่เดินกันได้ด้วยนะครับ มันจะได้ feel ได้อีกแบบหนึ่งเลย ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวนะที่ใส่ชุดกิโมโนมาครับ คนญี่ปุ่นเองเขาก็ใส่ชุดกิโมโนมาถ่ายรูปกันด้วยนะครับคาวาอี้สุดๆเลยครับ นอกจากนั้นรถเมล์ยังสามารถไปส่งเราที่ศาลเจ้าฮิคาวะได้ด้วยเนาะ มันเป็นศาลเจ้าแห่งความรักนะ เผื่อสายมูเนี่ยจะได้ตามกันไปดูครับ เมืองนี้มันเต็มอิ่มไปด้วยวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาติ เหมาะสำหรับคนที่เดินทางมาแบบวันเดียวนะครับ มีอะไรให้ทำหลากหลายมากเลย หลังจากเราได้ชิมขนมแล้วก็กินมันเผามาแบบจนอิ่มเรียบร้อยนะครับ ขากลับเนี่ยก็ตามธีมครับหลงครับ ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนะว่าถ้าซื้อพาสแบบเนี้ยเราจะต้องเข้าแล้วก็ออกผ่านระบบของโทบุโทโจไลน์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนกลับเนี่ยรถไฟคันที่ผมนั่งไปอิเคคุบุโระเนี่ยมันเหมือนจะลงไปที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของเมโทรไลน์ครับ มันก็เลยออกไม่ได้เนาะก็เลยนั่งย้อนกลับไปแล้วก็มาขึ้นที่โทบุโทโจไลน์อีกรอบหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นถ้ากลับเนี่ยก็สามารถเช็คดีๆนะครับว่ารถไฟคันนั้นนะมันไปทางไหนกันแน่สิ่งที่ญี่ปุ่นทำได้แบบน่าทึ่งเลยครับก็คือการรักษาความสวยงามของบ้านเรือนและวัฒนธรรมเอาไว้นะโดยที่เราไม่ได้เก็บมันไว้บนหิ้งและไม่ทำอะไรเลยนะครับเขาสามารถพยายามนำการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตสมัยใหม่ปรับเข้ากับการไม่ทำลายเอกลักษณ์ที่น่าสนใจแต่ก็นั้นเราไม่ใช่คนญี่ปุ่นแท้ๆครับเราคงบอกไม่ได้ว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่เหมาะสมหรือว่าไม่เหมาะสมนะแต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวของเราเนี่ยเราแค่นับถือในไอเดียนี้ของเขานะครับก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะการหลงในญี่ปุ่นครั้งนี้ในทริปนี้อาจจะไม่ได้ไปหลายๆที่อย่างที่คิดไว้นะครับเนื่องจากสภาพอากาศแล้วก็จำนวนคนที่เดินทางมาพร้อมกันนะครับแต่ก็ถือว่าได้ใช้เวลาซึมซับกับสถานที่จนรู้สึกเลยว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ดีจริงๆครับธรรมชาติที่สวยงามกับคนเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้จริงๆครับไม่รู้ว่าจะได้มาอีกเมื่อไหร่นะแต่ว่าจะต้องกลับมาอีกแน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่ครับประเทศญี่ปุ่น